เมื่อวานเป็นวันที่กูนอนเร็วที่สุดในในที่กูมันเลยนะเว้ยรู้ว่า
รู้เปล่าการได้นอนเต็มอิ่มตื่นมามันจะมีแรงทำอะไรเยอะแยะเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยถึงถึงกูได้นอนตอนนั้นกูก็ตื่นมากูก็หลับแค่สามสี่ชั่วโมงอยู่ดีเหี้ยกูตื่นมาตอนตีสามนอนห้าทุ่มตื่นตีสามไม่สัตว์
ตื่นมาทำเฮียตีสาม
ไม่รู้ไอ้เหี้ยตื่นมาปุ๊บไอ้สัตว์กูก็นึกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกี่โมงแล้วเปิดนาฬิกาดูไอ้เหี้ยตีสามไอ้สัตว์
<laughs> ตื่นมาทำอะไรเข้าแอลตบเลยไหมตบคีย์บอร์ดเลยไหมปบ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 
ตื่นตื่นมากูก็นั่งเออไอ้เหี้ยไม่รู้ทำอะไรดีเหี้ยก็กลับไปนอนต่อ
<laughs> เฮ้ยทำไมกูได้นาฬิกาฟรีมาล่ะ rune อะไรเนี่ย กาเชียวไอสัตว์ rune โอ้โหโกดด้วย
กายเชียวกูว่าไอ้โคตรตึงเลยวะ
โอ้โหบริจัด rune ครับพี่น้องให้ rune อะไรกูก็เอาหมดอะ quick play เนาะ
พี่พี่กูตึกแล้วพี่
เฮียเลยครับเฮียเลยครับ
กูตึกแล้วพี่
กดตักเลยพี่
เราเราไม่มีเราไม่มี spell ไว้ trade เลยนะเว้ยมึงดู spell กูดิไม่มีฮิวด้วยนะเว้ย เราเราไม่มีอะไรที่เอาไว้
<laughs>
trade เลยนะเว้ย
เดี๋ยวป่าแกงเองอะอาร์โท
เออ
อะไรอะก็คือมาถึงก็โยนใส่เลย
ลังบับ อะไรไม่ดีกว่าหน้าฝน
หน้ามึงอะ
ก็หน้ามึงเอาอะ
<laughs> โอ้โหได้คุกกี้ด้วยนะรุนฟรีกู
เอ้ยกูก็มีเหมือนกัน
สัตว์เอ้ย
เราไม่มีฮิวไอ้เหี้ยสภาพไปซะเอาโกดมาทำไมวะ
ไม่มีอะไรเลย มีแค่ใจจะเอาอะไรสู้เขาวะ
โลก
ไปครับหนึ่งคิวไม่ได้เหรอวะ คีบ เดอะคีบไปเฮีย หมดแล้ว กูหมดแล้ว
คีบตีมันดิคีบตีมันเออคีบไม่ช่วยกูตีเลยไอ้เหี้ยคีบไม่ช่วยกูตีเลยสัตว์เชี่ยคีบแม่งโกรธเกลียดกูไอ้เหี้ย
มาละคลิปก็ไม่ใช่พวกอะกูไม่มีอะไรเลยไม่อยากจะช่วยเฮียเดี๋ยวกูแตกด้วยคนจะซวยเอา
จริงครับพี่จริงครับพี่ว่าไงผมว่างั้น
ได้อะมึงกวนตีนกูเหรอวะ
เนี่ยไอ้เหี้ยถ้าต้นเกมคลิปมันช่วยตีนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคลิปฝั่งกูแม่งไม่ช่วยกู้ตีเลยโง่ไอ้เหี้ย
โอ ย <laughs>
ทำเหมือนจะฉลาดนะคลิปไอ้เหี้ยแม่งโง่ไอ้สัตว์
มันด่ามันได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย โอ้โหสักแม่นด้วยไง เอ้ยนี่ลาอะไรของมึงอะ
ทำไรอ่ะ อุ้ยมีล็อกไหมมีล็อกไหมเออล่อมัน ล่อมัน
โอ้ ยแรงว่ะ โอ้ยอย่าคาริ โอ้ยเจอชาโคอีกไปดิ
ตาย
หลอด
ไม่ตายหรอก
คุณเดาผิดแล้วเพราะงี้ไงคุณหนึ่งซื้อหวยไม่ค่อยจะถูก
เออ ไอสัตว์หวยมันกินหนึ่งในล้าน
<laughs>
ฟาดซะแรงเลย ตีไม่เข้าเวยเนย
โอ้โหโอ้โหได้อยู่ ควย
ตัวหลอก
ได้แล้วเนี่ยต้องได้แล้ว
ได้
โอ้ยเคน โอ้โหเหี้ยเคนเหลือจะเชื่อไอ้สัตว์ เห็นมันกูวะ
อืมเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์นี่ลายอย่างเกิดเลยนี่ตอนนี้
เนี่ยมึงอย่าไปคิดเยอะปาแม่งไปเลย
โอ้โหไงละจับ The best support forever อีกแล้วนายวิ่งมาเร็ว รอดไหมน่ะ
ไม่รอด มีสตันไหมล็อกขาตาย เริ่มดังไปเริ่มตามใหม่ที่มีคุณค่ากว่านี้ด้วยไอ้เหี้ย
ได้เลย
ไอ้เหี้ยป่าไม่เกินไอ้เหี้ย
<laughs> มาคราวนี้แหละจับ รู้เรื่อง
โอ้โหเราจะชนะใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
ใช่ไหม
ถ้าแพ้นะกูให้มึงกระทืบกูเลย
ได้กูพร้อมเสมอ
<laughs>
คราวนี้แหละดังเราเทรดได้แน่นอนเว้ย
ใช่เหรอ
นี่มึงดู
แต่ซีซีมันเยอะมากเลยนะ
แค่หลบได้ก็พอแล้วปะ
แค่หลบได้ก็พอใช่ไหม
โบ๊ะกูได้บัฟ
เจอชาโคโยนเกมแน่
<laughs> มาดิโยนก็โยนไปดิเฮีย
จำได้เลยตอนมาเล่นแอลครั้งแรกใครเล่นทวิตไว้พี่น้ำเล่นลีซินลาดบัฟเลสพี่น้ำไปไอสัตว์งอนเลยพี่น้ำ
ใครจะไปรู้ว่าไอ้เฮียจะติดพิษตาย เนี่ยโอ้โหเป็นไงกูปักได้โคตรเก่ง
อ่าฮะ
เนี่ย
เท่
ไอ้โคตรคูล
ตั้งแต่เล่นเกมนี้มายังล็อกไม่โดนเลย
โดนแล้ว
โดนใจใช่เลย โอ้โหเข้าหน้าไปทิ้งเฮ้ยไล่ไล่ไล่
โอ้โหคลิปคลิปโดนหมดเลย ไม่ได้เอ้าอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยผลพลอยได้ เอ้าไอ้เหี้ยไม่โดนอีก
เอ้ามึงเล่นที่อะไรอ่ะ
มันพิ้วมันพิ้วไอ้เหี้ยกูไม่ผิด
ตันตันไตเวอร์ชันด็อกเก็ต
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เหี้ยเลยโดนพอโดนแล้วก็โดนรัวๆเลยวะเฮีย
โอ้โหไงล่ะครับ
มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ใช่ไหม
ใช่มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ไปอารมณ์ดีก็โดน วับควยอะไรสัตว์ เฮ้ยคลิป อ้าว ยังไงลูกเพ่ <laughs> นี่มันโคตรขาดลอยเลยนี่หว่ามันยังไม่ได้คิวกันเลยเฮียสิบเจ็ดนาที ดูดิไหนใครจะไข่แตกวะ
นู่นนะยอริกอะ ไม่ตายไว้เฮีย ดูดิเฮียโคตรเฟี้ยวอะ
โอ้ยไข่แตกแน่โยลิกไอสัตว์
ไม่แตกว่ะเพื่อนมาช่วย
เวกาอันติเรียบร้อย
อ้าวไอ้เฮียนี่ไง ไข่แตกเรียบร้อย
มโนจริงเลยกูเนี่ย โอ้โห โดนด้วยนะไอ้เหี้ย
This land is so grievously afflicted.
โอ้โห ไงล่ะครับ นี่ไง
ได้ ไม่ได้แล้วได้แล้วซีซีเลยไหมไอ้เหี้ย
โอ้โห
Do you know where secrets go? 'Cause I've forgotten mine. They've slipped out of my control and you know where they hide. Mm.